สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาไป Happy Birthday น้องทับทิมปฐมากันครับ ไม่รู้ว่านางจะอยู่เต็นท์หรือเปล่านะแต่เราจะเดินไป ไปกันเรื่อยๆเลย ไปจ้า
ปลาครับล็อกมาทำมาอยู่เนี่ย หรือว่ามันจะครับจะอยู่อ่ะอืม
นางน่าจะแต่งหน้าอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า นางไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ อยู่หรือเปล่าเราจะ
อันนี้ไว้สำหรับแต่งตัวเฉยๆไม่มี
เออ นางจะไปแต่งหน้าตรงนู้น แหม่ทางวันนี้
นั่นไงครับเจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้ว อยู่ไหน อยู่ตรงนู้นเหรอ ไป
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday to you
ได้แม่ละเว้ย
<laughs> ลงเลย
อ่ะมาไลฟ์สดด้วยเราดิมาไลฟ์สดด้วย
เอาเหรอ อ่า
ขอบคุณค่ะ มีอะไรจะบอกมีคนจะมาเช่าบ้านแล้วด้วย
อุ้ย
เมื่อวานไปตัดหญ้ามาลืมบอก
นั่นตัดหญ้าปุ๊บมีคนมาเช่าเลย
โอ้ย
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องทับทิมปฐมานะคะ
โอเค
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใหญ่ๆโตๆไวๆนะ
อะไรใหญ่โต
ยังไม่โตเหรอ โตแล้ว
โตไวๆนะ
โอเค
ปีนี้ยี่สิบหกแล้ว
โอ้ย แก่ก่อนแล้ว ตายแล้ว ฉันเพิ่งอายุยี่สิบห้าเอง เธอยี่สิบหกไปแล้วเกินฉันไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวฉันก็จะตามไปในเดือนพฤศจิกา
เอออีกกี่เดือน
เออฉันก็ขึ้นสิบห้าเองสมอง
อืม โอเค ทานเค้กให้อร่อยนะคะ
มีเซเว่นเหรอไปซื้อมาแต่ไหนเนี่ย
ใช่เขาไปหาร้านไม่เจอ
ก็เลยได้ตรงนี้
เหรอ
โอเค
<laughs>
ทานเค้กให้อร่อยนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ไปแต่งหน้าก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวมา